มาเวลครับ เดี๋ยวมามีมานะ มามีไปซื้ออะไรกินกับป๊าป๊าก่อนนะ
ได้ครับ
โอ้ยป้านงฝากมาเวลหน่อยนะ กลับดึกหน่อย
เออโอเคเดี๋ยวดูมาเวลให้นะ
แหมไปแอบสั่งชุดตอนไหนเนี่ยเป็นไงมั่งลูกถามอะไรไหมออกมาเนี่ย
ไม่ถาม ฝากยายไว้แล้ว
โอเค
แล้วจะพาเขาไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
เขาจองร้านอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างชอบไหมร้านนี้
ชอบดิบรรยากาศดีอ่ะ สวยอ่ะ โรแมนติกด้วย กับข้าวก็น่ากินอ่ะ เข้าใจเลือกนะเนี่ยแตงถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิ
มามา ไปเลือกเอานะ
เวลเอ้ยทำไรอยู่ลูกคุมโปงอีกแล้วเวลเอ้ยเวล อุ้ยตะเถนหายอีกแล้ว
เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วย
อะไรอ่ะ
หลับตาก่อน
หลับก็ได้
ค่าดอกไม้พันหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยรวมบิล
ไม่ได้ควรเอาบินกัน
แป๊บหนึ่งครับ เอ๊เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
ค่าดอกไม้พันหนึ่ง
เอ้า มาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
ก็มาสะพายมามีไง
เฮ้ย เอ้า ไม่เจอกันนาน วันนี้ไม่พาลูกมาด้วยเหรอ
ให้อยู่กับยาย วันนี้กลับดึกไปก่อนนะ
โอเค ฮัลโหล น้องมาเวล มาร้านนี้จริงๆด้วย
หนูมาแล้ว
มาเลยหนู ลุงเตรียมดอกไม้ไว้ให้แล้ว
ขอบคุณครับลุงแค่นี้นะ
<laughs> เอาตบมาเลย
อาลุงครับพ่อไม่ต้องมาเวลาจะไปสะพายมามีป้าป๋า
ได้เลยมาเวล
ลุย
อ๋อ อยากจะเซอร์ไพรส์กับเขามั่ง
พี่จากนั้นจะไหมครับ
แต่งหน้านอนไงลูก มีจะได้สวยๆ
ไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยลูก มามามาเดี๋ยวนอนกันมามามา
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย มายังรอนานแล้ว
แป๊บนึงใกล้จะหลับแล้วใกล้จะหลับแล้ว
เร็วๆเลย
วันนี้เราต้องแอบเที่ยวอีกแน่ๆ
จะหลับได้หรือยัง
จะหลับแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากินกัน
ลูกหลับแน่ใช่ไหม
แน่แน่แน่
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ
อย่าเพิ่งโพสต์รูปนะ เดี๋ยวลูกเจอหลักฐานอีก หิวแล้วอ่ะ
มากินกันดีกว่า รีบกินรีบกลับไป
อาหารอร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ดนตรีก็เพราะมาก
อุ้ย
อันแน่
เหรอ
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ชะอำเนี่ย
กูก็อยู่ชะอำเนี่ยร้านเดิมเนี่ยมึงรีบมาเลย
เออกูออกแน่คืนนี้แต่ขอเป็นสักสี่ทุ่มได้ไหมเล่ารอลูกเมียรับก่อน
สี่ทุ่มอะไรของมึงมันดึกไปจะบ้าเหรอ
เออเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวกูออกไปเองละมึงก็ส่ง location มาเลย
เออมาเร็วๆเลยนะ
โอเคเจอกันคืนนี้พวก เต็มที่เลยนะลูก
โอเคครับ เสียงอะไรที่ประตูน่ะ
เสียงทีวีห้องข้างๆมั้ง ไม่มีอะไรหรอก
มามาลูกหลับต่อ
ใครโทรมาป่านี้เนี่ย
ฮัลโหล โทรผิดแล้วนะคะ จะนอนจะหน่อย หลับลูก
ไม่รู้เวลาเวลาเนาะ
โอ้ย ใครโทรมาป่านนี้เนี่ยทำไมไม่ปิดเสียงโทรศัพท์
ลืมปิดแม่เขาเองแหละโทรมาชอบโทรมาก่อนนอน
ดึกแล้วนะคนจะนอน
งอกไปยังเนี่ยกูรอนานแล้วน่ะ
เออกูออกมาแล้ว
มึงจะกระซิบทำไม
มึงรอนั่นแหละเดี๋ยวกูก็ถึง
กูก็นัดคนนัดเด็กเนี่ยผู้หญิงเต็มเลยแหละ
แค่นี้
ฮัลโหลอะไรวะวางทำไมเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยละเมออีกแล้วลูก ตกใจหมด อืมลูกนี่เมอไง เฮ้ย ร้านเนี้ยอร่อย
เอ้าไม่ออกไปหาเพื่อนแล้วเหรอ
และลูกรู้ได้ไง โอ้ยมาปวดท้องอะไรตอนนี้เนี่ย
ร้านเดิมไงร้านเดิมมาวันนั้นน่ะที่เรามากันน่ะ
เฮ้
ชัดไหม
นี่ป๊าป๊าซื้อทีวีให้ใหม่ คืนนี้ดูให้ช่ำไปเลยนะ
ได้
เดี๋ยวคืนนี้ป๊าป๊าเข้าไปเที่ยวสองคนจะมีได้ไหมวันเกิดมีป๊าป๊าไปแล้วนะ
ตามสบายดีนะไม่ต้องเป็นห่วง
ไหนล่ะของขวัญวันเกิดเขาอะ
นี่ไงเค้ก Happy Birthday นะ
ขอบคุณนะ
มีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรอะ
เห็นตัวเองบอกอยากได้นานแล้ว
เฮ้ยรู้ใจจังเลยอะแล้วคืนนี้จะมีอะไรให้อีกไหมนะ
ไม่มี
อ้าวไม่มีเกือบสามเดือนแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้มีอะไรกันเนี่ยแล้วบอกว่าอยากมีลูก
มามามากินกันดีกว่า ไม่ต้องรีบนะ ลูกน่าจะหลับไปแล้ว
ไหนบอกวันนี้ไม่รีบกลับไงแล้วขึ้นรถมาทำไม
เออ นะ นานๆทีทำเป็นเล่นตัว
โอ้ยเบาโอ้ยเบา
ทำไมวันนี้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยจัง
มันจะได้ผลแน่นะหมอน
<laughs> ได้ผลชัวร์แน่ครับพี่ ไม่พ้นคืนนี้แน่นอน
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะมาแล้วมาแล้ว
เอ้า
ไปกันนานแท้
ยังไม่นอนอีกเลยลูก
จะหลับได้ไงอ่ะยังไม่ได้ดูเลยกดไม่เป็น
ตั้งใจเรียนนะลูกเดี๋ยวมีรีบมารับนะ
มารับเรือเร็วๆนะ
บ๊ายบาย ไปไหนกันดีวันนี้
ไปอยุธยาไหม
ไป ไหนละงานมรดกโลกอะเขามีกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ก็มาผิดเวลาดิร้านยังไม่ตั้งกันเลย
งั้นก็หาร้านอะไรกินไปก่อนในเนี้ย
อืมร้านก็เยอะซะด้วย
โอเคตรงนี้ดีไหมงั้นเอาเป็นร้านนี้โอเคไหม
ร้านนี้แหละ
ไปหิวแล้ว
ไปกันดีกว่า
กินอะไรดีโหเลือกไม่ถูกเลย
นั่นนะสิทั้งข้าวทั้งหวานเมนูเยอะจังเลย
ตัวเองก็สั่งดิคิดไม่ออก
รีบสั่งให้เร็วๆเหอะเวลาเนี่ยดูดิเนี่ยเดี๋ยวจะไปรับลูกไม่ทันเอา
งั้นเอานี่ก็ได้น้ำเปล่าขวดน้ำแข็งแก้วมักกะโรนีจบ
มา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 รีบกินข้าวเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันอีก
มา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 
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อยจะลงเฟซ
โทรศัพท์มาหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองพอยังเนี่ยจะร้อยรูปแล้ว
ถ่ายยังไงภาพไม่สวยเลยสัก
ถ้าให้เข้าท่ายกองหลังก็สวยไปแล้วไปลูกรอแล้วมั้งเนี่ยไปเร็วเดี๋ยวไปรับลูกไม่ทันอ้าวลูกเพื่อนกลับหมดแล้วเหรอ
มารับช้าตลอดเลย
เอาไงดีอะลูกงอนอีกแล้วอะ
พาลูกไปดูหิมะไหม
พูดเป็นเล่นจะไปดรีมเวิลด์เลยเหรอมันไกลนะ
ไม่ใช่ดรีมเวิลด์อยู่แถวนี้ป๊าป๊าจะพาไปไปเล่นหิมะไหมลูก
ไป
ใครเขาเรียกหิมะเนี่ย นี่มันฟองน้ำชัด
เออนะ แค่นี้ลูกก็หายงอนแล้ว
ยังไม่หาย
อ้าว
แอบไปเที่ยวอยุธยามาใช่ไหม
ๆรู้ได้ไงอ่ะ
ครูที่โรงเรียนเห็นในเฟซแล้วบอกมาเวลว่าพ่อแม่หนีเที่ยวอีกแล้วมาเวล
มาเวลพ่อหนีไปเที่ยวมาครูเห็นในคลิปด้วยแอบหนีเที่ยวอีกแล้ว
เอา
เดี๋ยว
จะออกไปไหนอีกล่ะวันเนี้ย
ไปหาเพื่อน วันเกิดเพื่อนนานๆทีปีละครั้ง
แล้วจะกลับกี่โมง
ข้อเที่ยงคืน
ดึกไป ให้แค่สี่ทุ่ม
วะสี่ทุ่มนักร้องยังไม่ขึ้นเวทีเลยมั้ง ข้อห้าทุ่มแล้วกัน
เหลือสามทุ่มครึ่ง
ฮั่นเนี่ย มีการขยับเวลาซะด้วย สี่ก็สี่
ไปได้
ถ้าเกินเวลานะโดนตุ๊บแน่
พี่ครับ นมก้อนนอนแก้วหนึ่งครับ
เฮ้ย วันนี้เมียให้กลับกี่โมงเนี่ย
สี่ทุ่ม
เฮ้ย เร็วไป จะรีบกลับไปไหนอ่ะ
มึงกลับตอนไหนกูว่ากลับตอนนั้นแหละ
เดี๋ยวกูต้องไปที่งานดอนเจดีย์ต่อ ไปช่วยเมียกูเก็บร้านนะดิ
แล้วเมียมึงมีเพื่อนไหม
อุ้ย เต็มร้านเลย สาวๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยเก็บร้านเอามาเชิญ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 
เอ้า
อุ้ยมาทำอะไรเนี่ย ยังไม่นอนอีกเหรอลูก
ในนี้มาจังเลยนะฮะ
เบาๆเดี๋ยวมีตื่น
แต่ว่าในนี้มาจังเลยนะฮะ
เบาๆสิลูก จะเอาอะไรบอกมา เดี๋ยวป้าหามาให้
อยากได้โดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโดเนื้อนุ่มๆหอมหวานจิ้มกับช็อกโกแลตหรือ dip นมก็อร่อย
ที่งานดอนเจดีใช่ไหมลูก
ใช่ รีบไปเลยนะเดี๋ยวงานจบ
ป๊าป๊าซื้อมาให้เรียบร้อยแล้ว
เย้ขอบคุณครับ
ถ้าหมดก็บอกนะลูก เดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อให้อีก เพราะว่างานอนุสรณ์ดอนเจดีย์อ่ะมีถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเลยนะลูก มีตั้งสิบห้าวันเนี่ย
ยังยัง
สี่กล่องนี้ยังไม่พออีกเหรอ
ยังไม่มาล้างตูดลูกอีก
โอ้ย มามา
เดี๋ยวมานะ
ออกไปไหนอีกล่ะวันเนี้ยบ้านนี่อยู่ไม่ติดเลย ออกได้ทุกวัน
เพื่อนจ้างขับรถไปนครปฐมไม่ค่อยรู้เส้นทาง สายตาไม่ค่อยดี
ไปไกลแท้
เรื่องเที่ยวนี่ไวนะ
แล้วจะกลับกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนเสร็จธุระก็กลับ
ถ้ากลับบ้านดึกระวังโดนตุ๊บนะจ๊ะ
ไปแล้ว
โชคดีนะป๊าเดินทางปลอดภัยนะครับ
จะโดนจับอีกไหมเนี่ยวันเนี้ย
รอบเนี้ยยาก ไปเที่ยวไกลบ้านนะไม่มีใครคุ้นหน้าเราหรอก
เช็คดูดีๆ จี พี เอส เปิดเอาไว้เปล่าไอ้ข่าวอะปิดตำแหน่งที่ตั้งยัง
ปิดเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้จะไปร้านไหนเนี่ย
เออ เดี๋ยวก็รู้
อุ้ย สวยแล้วเมียโทรมาเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ข้างนอกแป๊บ เหรอ
ถึงนครปฐมยัง
ถึงแล้ว
จะให้แวะซื้อเปียกปูน
ฮะ ฮะอะไรนะ
ฮัลโหล
เปียกปูน
อ๋อ นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อให้ เมียว่าไงมั้งให้ไปซื้อเปียกปูนกลับบ้านหน่อยเดี๋ยวข้ากลับแวะตลาดด้วยนะเท่านี้มีตลาดเนี่ย มีมี
ป๋าดูมีพิรุธเนาะ เช็คไอคาวสิลูก
ได้ครับ เดี๋ยว เอ้าไม่เจอเลยครับมามิป๊าป๊าน่าจะปิดไว้
อืม งั้นแผนสองสิลูก
ได้ครับ นั่นแน่หนูว่าแหละมามิ
กลับมาเดี๋ยวรู้กัน ไหนอะของที่ให้ไปซื้อนครปฐมอะ
นี่ไงเปียกปูน
หนูว่าแม่ต้องซื้อผิด
ที่บอกให้ไปซื้ออะคือเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโด
แอบไปกรุงเทพแล้วโกหกว่าไปนครปฐมได้ไหม
เอ้าแล้วลูกรู้ได้ไงเนี่ย
นี่ไงเบลเสื้อตัวนี้ไงที่ป๊าป๊าชอบใส่ตลอด เอา จี พี เอส มาแอบใส่กระเป๋าสิลูก ใส่ไว้